สวัสดีค่ะ ร้านพูลลูนยางแตกนะคะ มาเวลาเดิมด้วยค่ะ ยามมื้อค่ำยามมื้อแลงค่ะ มาตอนเย็นตลอดนะคะ มืดถ้าไม่มืดเราไม่มานะคะ วันนี้จะพามาเดินเล่นนะคะ พามาเดินเล่นดูล้อนะคะ พามาเดินเล่นดูล้อเล่นๆนะคะ วันนี้ เพราะว่าไม่ได้จัด ไม่ได้จัดไม่ได้เตรียมนะคะ ไม่ได้เตรียมว่าจะถ่ายนะคะ แต่ว่ามีของมาลงใหม่ก็เลยจะพามาเดินดูเล่นๆนะคะ ชุดนี้เลย ใครเอาบ้างคะชุดนี้ ให้ดูก่อน หกพันเก้าร้อย บาท ที อี สามเจ็ด สีเดิม ราคานี้ล้อไม่ซ่อมไม่ดุ้ง ที อี สามเจ็ด สีเดิม ยางประมาณนี้นะคะ ดอกนะคะ คู่นี้ถือว่าสวยอยู่ แต่คู่นี้ดอก ดอกนี้นะคะ มีกินนะคะ ล้อนะคะ สภาพล้อนะคะ ถือว่าโอเค ไม่มีรอยเบียดเลย แต่มีรอยลอกๆบ้างนะคะ เพราะว่าเป็นมือสองค่ะ ชุดนี้แม็กพร้อมยางอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาท เดี๋ยวจับกล้องดีๆก่อน นี่นะคะ ดูได้ ชุดนี้ หกพันเก้าร้อย บาท แม็ก ที อี สามเจ็ด ใส่รถกระบะหกรูตัวเตี้ย รถ รถตัวเตี้ยไม่โหลด หรือว่ารถตัวสูงโหลดเตี้ยทำแค่นะคะ เพราะว่าเป็นยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด ปี สิบแปด สิบแปด ใช่ไหม ยางปี สิบแปด ค่ะ ชุดนี้ หกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวพามาดู มีล้ออะไรเทิร์นมาบ้างวันนี้ นี่นะคะ มีล้อเทิร์นนะคะ นี่ อันนี้ล้อเทิร์นยางปี ยี่สิบ ใครหายางใช้บ้าง ยางฟอร์เคน สองสองห้าหกห้าสิบเจ็ด ปี ยี่สิบ ชุดนี้เอาไป สี่พันเก้าร้อย พอ ยางปี ยี่สิบ แค่ยางก็คุ้มแล้วนะ ยางฟอร์เคนปี ยี่สิบ นะคะ ขอบ สิบเจ็ด นะคะ ใครหายางใช้อยู่นะ หรือจะเอาแม็กไปด้วยก็ได้ สี่พันเก้าร้อย บาทค่ะ ชุดนี้นะคะ เป็นล้อเทิร์นมานะคะ เดี๋ยวพามาดู อุ้ย ทีเด็ดนะคะ ทีเด็ด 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 แต่เสียดาย <laughs> ทีเด็ดของเรานะคะ เพิ่งลง เพิ่งลงเมื่อกี้เอง เพิ่งลงเมื่อกี้ รถมอไซค์มาจอดมาก พี่ผมมัดจำ มัดจำเลยพี่ชุดนี้ ชุดนี้ปิดไปแล้วนะคะ ชุดนี้ปิดไปแล้ว ลูกค้ามาใส่พรุ่งนี้ค่ะ ลูกค้ามัดจำไว้แล้วนะคะ หรือใครจะหาสาย ที อี นะคะ สาย ที อี ก็ไม่แพงนะคะ ที อี นี่เดี๋ยวมีชุดนี้มานำเสนอค่ะ แม็กใหม่ใส่ไม่กี่วันถอด ราคา ถูกกว่ามือสอง ถูกกว่ามือสอง ออฟลึกๆสุดใจแบบนี้เลย ให้ดูออฟแม็ก โคตรลึก ดูดู ดูนะ ออฟแม็ก โคตรลึกเลย แม็กใหม่ใส่ไม่กี่วันถอด ลูกค้าเก่าที่ร้านนั่นแหละ อยากเปลี่ยนลาย ใส่ไม่กี่วันถอด รัดยางนี่ ยางใหม่ ตุ่มยังอยู่ เนี่ยดูตุ่ม ตุ่มยังอยู่ ปียี่สิบเอ็ด ชุดชุดนี้คือสภาพเบิกใหม่ สภาพเบิกใหม่เลยชุดนี้ยางปียี่สิบเอ็ด ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่น สองพันห้าร้อยบาทค่ะ แม็กซ์ใหม่ใส่ไม่กี่วันถอด ยางใหม่ปียี่สิบเอ็ด หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาท ยังไม่รวมเทิร์น ถ้าเทิร์นราคาลดไปอีก เหลือหลักพัน ตาย หลักพันนะคะ ชุดนี้นะ ชุดนี้นะ ใครเอานะ หลักพันนะ เทิร์นล้อนะ เทิร์นล้อเหลือหลักพัน เดี๋ยวมาจัดโปร วันนี้จัดโปรต่อ วันนี้จัดโปรต่อ แม็กห้ารูหนึ่งหนึ่งสี่ก็มีนะคะ สภาพก็คือมีรอยขอบนะคะ ยางนิโตะนะคะ ยางนิโตะนะคะ ดอกประมาณนี้นะคะ นี่นี่ยางมีรอยนะคะ ชุดนี้นะคะ หกพันเก้าร้อย บาท ล้อไม่ซ่อมไม่ดุ้ง แต่มีรอยขอบ หกพันเก้าร้อย บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ หกพันเก้าร้อย บาท ใครหาใส่รถกระบะห้ารูหนึ่งหนึ่งสี่นะคะ ใส่รถกระบะห้ารูหนึ่งหนึ่งสี่ ใครหาใช้นะคะ ราคางบประหยัดนะคะ หกพันเก้าร้อย บาท นะคะ ตรงนี้ไม่ต้องซีเรียสขอบเนี่ย ลูกค้าเอาไปทำสีขอบเอาก็ได้ แต่ขอแค่ล้อไม่ซ่อมไม่ดุ้งก็พอเนาะ ค่ะ หกพันเก้าร้อย บาทค่ะ ชุดนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูชุดนี้ ปียี่สิบเอ็ดอีกแล้ว ยาง ปียี่สิบเอ็ด แม็กมือสอง ยางปียี่สิบเอ็ด ยางปียี่สิบเอ็ดนะคะ ดอกดูดอก ยางปียี่สิบเอ็ด สภาพเหมือนเบิกใหม่ อาร์ อี สามสิบ ยางสองสามห้า สี่สิบสิบแปด หลังสองหกห้า สามห้าสิบแปด แก้มเตี้ยนะคะ ใส่รถกระบะห้ารูหนึ่งหนึ่งสี่โหลดเตี้ย รถโหลดเตี้ยเท่านั้นนะคะ หรือว่าใครไม่โหลดก็ได้แต่ไม่สวยนะคะ รถโหลดเตี้ยนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาเพียง หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท ในราคา หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทได้อะไร ได้ยางปียี่สิบเอ็ดก็คุ้มแล้ว ยางปียี่สิบเอ็ด สภาพเหมือนเบิกใหม่แบบนี้เลย หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ หรือใครจะหาเวลงบประหยัดนะคะหูยเงา สะท้อนแสงเงาวาบ นะคะ ชุดนี้นะคะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท ยางนะคะ ยางดอกประมาณนี้นะคะ ถือว่าตีแถมไปนะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท ก็ได้ล้อเวลไม่มีขี้กากไม่มีขี้เกลือแบบนี้ไปใช้นะคะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเอง แนวออฟโรดก็มีนะคะ อันนี้เป็นล้อเทิร์นมานะคะ วันนี้ คลิปคลิปที่แล้วจัดบอกราคาไป หนึ่งหมื่นเก้าร้อย คลิปนี้เอาไป เก้าพันเก้าร้อย พอ หยดน้ำ ล้อยังไม่ได้เช็ดได้ล้างนะคะ เก้าพันเก้าร้อย พอค่ะ เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ นี่นะคะ เก้าพันเก้าร้อย บาทล้อออฟโรด เนี่ยค่ะ หรือใครจะหาขอบ สิบเจ็ด ก็มีนะคะ สี่พันเก้าร้อย บาทนะคะ ขอบ สิบเจ็ด สี่พันเก้าร้อย นะคะ สองชุดนี้ราคาเท่ากันนะคะ สี่พันเก้าร้อย บาท มีทั้ง ห้า รูแล้วก็ หก รูนะคะ ขอบ สิบเจ็ด นะคะ หรือแนวออฟโรดวันนี้จัดราคาโปรเซลกันมาเลย เก้า เก้าพันเก้าร้อย บาทพอค่ะ เก้าพันเก้าร้อย นะคะ ล้อออฟโรดนะคะ นี่ ใครจะดูสายเวล อุ้ย ล้ออะไรงามแท้มือสองเหรอนี่ วันนี้ไม่ค่อยบอกราคานะคะ วันนี้พาดูเฉยๆ วันนี้พาดูล้อเฉยๆนะคะ พาดูล้อเฉยๆนะคะ วันนี้นะคะ พาดูล้อเข้าใหม่เฉยๆนะคะ เดี๋ยวจะพา เดินไปดู ล้อเข้าใหม่ ล้อเข้าใหม่มีโกดังอยู่หลังบ้าน อันนี้คือ อันนี้คืออยู่หน้าบ้านนะคะ แล้วก็มีโกดังหลังบ้านต่อ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ อยู่หลังบ้านมีอะไรบ้าง นะคะ เดี๋ยวพามันไปดูล้อนะคะ ไปดูทีเด็ดทีเด็ดว่าวันนี้เราเปิดกล่องสุ่มมานะคะ กล่องสุ่มหลังบ้านนะคะ ว่าเราจะได้อะไรกันบ้างนะคะ วันนี้พามาเดินเล่นนะคะ เลาะไร่เลาะนา นะคะ นะ ร้านพูนลูนยางแตกนะคะ ไม่ได้อยู่ในป่าในดงนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูล้อหลังบ้าน นี่เก็บไว้ที่นี่อีก ทำไม อุ้ยหน้าบ้านมีแค่นั้นเหรอ มีอีกหลังบ้านมีอีกนะคะ มีอีกนะ เปิดกล่องสุ่มนะคะ จะพามาสุ่มดูนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ นี่ ดูงานค่ะ ดูงาน เค เอ็ม ห้า งานกมล งานกมลนะคะ ชุดนี้ ยางปียี่สิบ งาน เค เอ็ม ห้า เค เอ็ม ห้า นี่คืองานกระมุนนะคะ ยางปียี่สิบ ออฟลึกสุดใจ ห้าก้านห้ารูนะคะ ชุดนี้นะคะ สภาพคือเงา เงาวิบแวบวิบแวบ เงาแบบนี้เลยนะคะ เงาแบบนี้เลยล้อก็อาจจะมีรอยขอบบ้างเนาะ เพราะว่ามันเป็นมือสองนะคะ นี่ แต่เงาเงาสภาพไม่มีขี้เกลือ ยางปียี่สิบ ยางปียี่สิบ ดูดอกยางก่อน คู่หน้ามีกินบ้างนิดหน่อยนะคะ คู่หลังสวยเป๊ะ ปียี่สิบ เอาเถอะนะคะ ยางหน้าสองสี่ห้าสี่ห้าสิบแปด ยางหลังสองเจ็ดห้าสี่สิบสิบแปด ใส่รถกระบะห้ารูหนึ่งหนึ่งสี่ กว้าง เก้าจุดห้า สิบจุดห้า สำหรับรถโหลดนะคะ สำหรับรถโหลดนะคะ หรือจะใส่แล้วไม่โหลดก็ได้แต่ไม่สวยนะคะ อันนี้สำหรับรถโหลดนะคะ ใส่รถกระบะห้ารูหนึ่งหนึ่งสี่ รถโหลดเตี้ย โหลด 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 คือโหลดพอดีอะ ยางไซส์เนี้ยไม่บางมาก แล้วก็ไม่หนามาก ดูแก้มอ้วนๆนะคะ งาน เค เอ็ม ห้า งานกระมวล ชุดนี้ราคาอยู่ที่ เท่าไหร่ดี หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาทค่ะ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาทพอ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาทก็ได้งานแท้ไปใช้ยางปียี่สิบ จะไปเบิกใหม่แพงทำไมนะคะ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาทค่ะ ชุดนี้นะคะ เดี๋ยวพามาดูชุดต่อไปค่ะ นี่เลย ชุดต่อไปนะคะ เป็นใส่รถกระบะห้ารูหนึ่งหนึ่งสี่ เห็นธรรมดาแบบนี้ ธรรมดาแบบนี้จะพลิกข้างหลังให้ดูนะคะ ธรรมดาแบบนี้ ล้อ ที อี ห้ารูธรรมดาธรรมดาแบบนี้ แต่จะพลิกทีเด็ดเขาให้ดู ล้อ Make in Thailand ค่ะ งานไทยนะคะ งานไทยนะคะ ถือว่างานดีนะคะ งานไทยบ้านเราถือว่างานดีนะคะ Make in Thailand นะคะ ชุดนี้ใส่เป็น ที อี สามเจ็ด นะคะ เป็น ที อี สามเจ็ด ใส่รถกระบะห้ารูหนึ่งหนึ่งสี่ ใส่รถกระบะห้ารูหนึ่งหนึ่งสี่นะคะ รถกระบะนะคะ ล้อกว้าง เก้าจุดห้า หลัง สิบจุดห้า มาพร้อมกับยางคำโฮนะคะ คำโฮดอกหนาแบบนี้ทุกเส้นเลยนะคะ ยางหน้า สองสี่ห้า สี่ห้าสิบแปด ยางหลัง